น้องลิซ่าหนีเที่ยวเดทกับสาวอีกแล้ว มินนี่มือกล้องดีมีชัยไปครึ่ง มาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากับเรื่องนี้ค่ะ ดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ล่าสุดน้องลิซ่าค่ะ ก็แอบไปกินของหวานเดทเที่ยวกับสาวคนนี้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ขยันเป็นมือกลองให้กับเพื่อนอีกด้วยละค่ะ ก็ทางมินนี่นะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทกันแห่งวง G Idol นะคะ นอกเหนือจากการเที่ยวทัวร์ต่างประเทศแล้วนะคะ อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ชาวบลิงจะได้เห็นก็คือน้องลิซ่าได้ออกไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆเมเนที่ดูแล ล่าสุดนะคะกับพี่ผู้จัดการมีชื่อว่าเฮยาลีค่ะ ได้ลงรูปเที่ยวชมปารีสปาใจนะคะ ได้กินของอร่อยๆในยามค่ำคืน รูปนี้นะคะ พี่แกก็แท็กให้กับน้องลิซ่าค่ะ แน่นอนว่าน้องลิซ่าก็ต้องไปกับพี่ๆด้วยเช่นกัน แถมน้องลิซ่านะคะ ก็ขยันเป็นมือกล้องให้กับพี่ๆอีกด้วยละค่ะ ก็ออกไปท่องเที่ยวด้วยกันกับวันพักผ่อนชิลๆสบายๆ และเรื่องนี้นะคะน้องลิซ่าคนดีคนเดิมค่ะ ก็เป็นมือกล้องถ่ายรูปเซตนี้นะคะ ให้กับสาวมินนี่แห่ง G Idol ค่ะ ความเป็นเพื่อนกันสนิทกันลงรัวๆนะคะ 7 รูปด้วยกัน มินนี่สวยมากค่ะ ออร่าพุ่งสุดๆ Snap by ลลิสา พร้อมกับแท็กให้ลิซ่านะคะ มุมกล้องสวยมีศิลปะในการถ่ายภาพสุดๆเลยละค่ะ ภาพก็ดูมีเสน่ห์นะคะ นางแบบก็สวย ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจว่าน้องๆนะคะ ไปถ่ายรูปที่สถานที่ไหน แต่ทีนี้ค่ะก็คล้ายๆกับที่น้องลิซ่าได้ลงรูปไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีสระว่ายน้ำก็คล้ายๆกัน ก็หรือว่าคนละที่ค่ะ แต่ไปด้วยกัน ก็หรือว่าไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ลงคนละเวลาค่ะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ และสุดท้ายเรื่องนี้นะคะทุกคนมาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าค่ะลลิสามียอดสตรีมบน Spotify ทะลุ 900 ล้านครั้งแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นอัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่บรรลุเป้าหมายนี้นั่นเองค่ะ เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ